รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
หมุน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 
ป๊า บ
หมุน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 
หมุน อ่าพอแล้วหยุดแล้ว
พอ หยุดแล้ว
ถึงยัง
เปิดตาได้
เปิดตาได้
เป็นไงครับผม
นี่ที่เที่ยวเหรอ
อ่ะลองหันไปดูก่อนอ่ะหันไปดูนี่ไง
อ้าวใช่ไง
อ๋อ
ที่นี่นะฮะคือสถานีชินจูกุนะครับผมเราเนี่ยจะต้องไปไหนสักที่หนึ่งแต่บอสยังไม่บอกเรา
อืม เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่เข้า
เออ
สงสัยกันไหมทำไมบอสให้ทุกคนไม่จูกันที่สถานีชินจูกุบอสให้ทุกคนไปพักผ่อนชิวๆที่เมืองฮาโกเนะเมืองที่โรแมนติกมากเรื่องการเดินทางไม่ต้องห่วงเพราะบอสเตรียมบัตรโดยสารฟรีพาสไว้ให้ทุกคน Have a safe trip นะจ๊ะ
สุดยอดเลยนี่ไงตั๋วของเราเออเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่โรแมนติกมากก็คือ
นี่ ปึ๊บปึ๊บมาแล้ว ใช่
เมืองฮาโกเนะ
อ่า
โอ้โห
เหมาะมากแล้วทริปนี้เนี่ยเป็นน้องสาวผู้ไก่โอ้โหจะได้พาผู้สาวไปเที่ยว
นี่ นั่นแหละ
อืม
โอเคนะพร้อมนะพร้อมไปเลยครับ
โอเค
ไป
ไปเลย
ไป
เลย
นี่เลยไป อ่า
เป็นยังไงตอนนี้นะครับเราก็ขึ้นมาอยู่บนรถไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับ
ครับผม
บรรยากาศสองข้างทางตอนนี้เนี่ยโอ้โหชิลมากที่นั่งก็สบายสบายเนาะ
ครับผม
เออตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่ที่รถไฟ Romance Car อี เอ็กซ์ อี นะครับ
โอ้โห
อื มคือนั่งยาวๆเลยนะจากสถานีชินจูกุถึงฮาโกเนะโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนขบวนอื่นเลยไม่ต้องเปลี่ยนรถไฟให้เสียเวลา
เบาะที่นี่นุ่มมากนุ่มมันจะเป็นแบบว่าเนี่ยพี่ดูดิ
ใช่
อืม
เออ
เนี่ยรับกับคอได้ดีมากและที่สำคัญที่น่ารักมากๆที่หนูสังเกตก็คือตรงเนี้ยปกติอะถ้าเป็นรถไฟอะ
อืม ยังไง
ครับ
คันอื่นมันจะต้องมีพนักพิงอย่างงี้กั้น
อ่า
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 เราสองคนใช่ไหม
ใช่
อืมอืมอืม
อันนี้เป็น romance car ไง romance ไม่มี
เออไม่มีเป็นแบบ
นี่ก็แบบสามารถแบบ
โอ้โอ้โอ้
อย่างนี้ได้
อ๋อโอ้คือใครที่ต้องการกาแฟน้ำดื่มอาหงอาหารของว่างเนี่ยเขามีให้
งั้นหนูกินเลยได้ไหมอะ
หิวใช่ไหม
อยากกินอะไร
หิวมันกินทุกอย่างเลยที่พูดเมื่อกี้ขนมอาหารกินหมดเลยมีไหม
สั่งไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
อืม
เดี๋ยวพี่ไปเอาก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่มามาเออ่
นี
มานี่นี่มีนี่ด้วยนะคะ
มีเขียงนะฮะ
ดูดู
ไม่ใช่เขียง
มาแล้วครับมา
เฮ้
เฮ้ย
แล้ว
ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยพี่
นี่
เดี๋ยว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 
อุ้ย
นี่นี่ดู
เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยดู ดูอันนี้มัน
อ่ะอันนี้เขาให้เลยไหมอ่ะ
ให้
ให้เลยครับผมเพราะว่าเป็นแพ็กเกจจิ้งที่แบบว่าข้างในเนี่ยมีข้าวอยู่
เฮ้ยแล้วคือเห็นหน้าตาแบบนี้เนี่ยคือไม่ใช่แบบเป็นกล่องโฟมกล่องกองแก๊ง
ใช่
เป็นกล่องพลาสติก
เป็นพลาสติก นั่งมาชั่วโมงนิดๆชั่วโมงกว่าเนี่ย
ครับ
วิวข้างทางเนี่ยก็เริ่มเปลี่ยนแล้วจากที่เราเห็นบรรยากาศในเมืองของโตเกียวตอนนี้เนี่ยก็จะเห็นแบบว่ามีป่าไม้เยอะขึ้น
มันได้เห็นทัศนียภาพที่แตกต่างไป
อืม
คือจากที่เราอยู่ในเมืองเนี่ย คือมันจะมีความวุ่นวายเยอะแยะมากมาย
ใช่
แค่นั่งแป๊บเดียวเท่านั้นเนี่ย
อืม
รู้สึกแบบเฮ้ยมันค่อยๆเริ่มผ่อนคลายมากขึ้นเรื่อยๆนะเอาเป็นว่าเราทั้งสามคน
ใช่ อืม
นั่งชิลๆเสพบรรยากาศกันดีกว่า
อ่า
นะ
เราผ่านมาเนี่ยมันก็จะมีแบบว่าบรรยากาศเนี่ยหลายๆเป็นหลายๆฉากแล้วกัน
ครับผม
เออเป็นตึกเป็นบ้านเป็นทุ่งนายังมีเลย
โอ้ย
ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะวันนะ
อากาศดีมากฮะ
โอ้
ไปไปประตูเปิด
เอ้ ย ถึงแล้ว
อ่า
ตอนนี้ โห
โอ
เฮ้ยสุดยอดมากเลย้อ่ะ
ดีมาก
อ่า
เป็นภูเขาเป็น่
ใช
ตึกราบ้านช่องนะ
อืม
ใช่ค่ะ
เออ
จากที่เมื่อกี้นะที่เราแบบเห็นแต่ตึกคอนโดอะไรเงี้ย
ยังไง
ตอนนี้เราเห็นภูเขาแล้วพี่
เออ เออ
ดูสิ ดีมาก น่ารักมากๆเลย
ไม่น่าเชื่อว่าออกมาประมาณชั่วโมงนิดๆอ่า
นิดๆ
ครับผม
ชั่วโมงกว่าเฮ้ยมันออกมาบรรยากาศมันจะเปลี่ยนแปลงได้ขนาดนี้
อืม ใช
ถูกต้อง
่
เออแล้วตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่สถานีฮาโกเนะยูโมโตะ
มาถึงที่สถานีนี้เนี่ย
อืม
ก็คือสามารถที่จะลงมาแล้วก็มาซื้อของกินของใช้นะครับ
อ่า
ได้ตรงนี้เยอะแยะมากมาย
เออ
ใช่
และเดี๋ยวเราจะไปซื้อหาอะไรกินกันหรือว่าจะไปดูของกันดีกว่า
โอเค
โอเคนะ
ไปค่ะ
โอเคทางนี้นะครับเชิญ
พี่พี่ร้านนี้ร้านนี้หนูว่าน่าชอบ
ร้านนี้เหรอ
นี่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 
นี่เราพูดถึงก็ดีแล้วนี่เลยขนมชนิดนี้เนี่ยนะ
อ่า
เขาเรียกว่าขนมมันจูลักษณะจะเป็นกลมๆ
อ่า
และคือพอผ่าไส้ออกมาปุ๊บเนี่ยจะมีไส้ตรงกลางข้างในอาจจะมีเป็นแบบรสชาติเป็นถั่วเป็นอะไรเงี้ยนะแล้วมีส่วนผสมของน้ำผึ้ง
เออ อ่า เหมือนไข่เลย
อุ้ยอุ้ยอันนี้เหมือนลูกไก่ เอาอันนี้ขนมกุ๊กไก่ ลูกไก่
เอ๊ะหนูเคยเห็นไหมลักษณะนี้มันคล้ายๆกับอะไร
ไข่
ใช่ขนมอันนี้นะครับเขาทำเลียนแบบไข่ดำ
อืม อ่าอ่าอ่า
ซึ่งไข่ดำเนี่ยก็จะขึ้นชื่อมากเลยที่โอวาคุดานิมีความเชื่อว่าถ้าใครทานปุ๊บเนี่ยก็จะมีอายุยืนยาวอีกเจ็ดปีก็คือจะเป็นไข่เนี่ยนะครับไปต้มในน้ำพุร้อนน้ำพุร้อนก็จะมีกำมะถันใช่ไหมครับเขาก็จะมาทำปฏิกิริยากับแคลเซียมที่เป็น
อืม
อ่าฮะ
เปลือกเนี่ยทำให้เกิดสีดำ ที่นี่ยังนิยมในเรื่องของลูกชิ้นปลา
อ่ะพี่แป้น
โอเค
โอ้โหเป็นล้านแล้วมั้งเนี่ย
ป๋ามาก มีเท่าไหร่นะคะ
สองพันเยน
สองพันเยน
ได้เป็นที่เรียบร้อย
ไป
มานี่ค่ะตอนนี้เราก็ได้ของกินมาแล้วที่เรียบร้อยนี่
อืม
ครับ
กับลูกชิ้นปลาค่ะ
นี่ลูกชิ้นปลาไปเลยครับ
โอเคฮะ
ไปครับ
พี่เนี่ยแกะกินเลยได้ป่ะอันเนี้ยอันเนี้ย
เอาเลยเหรอ
อ้าว แล้วคู่หูพี่ไปไหนเนี่ย
ก็พี่ก็มากับเราไงมันเฮ้ย
เฮ้ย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 อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เฮ้ยดีดี ทางนี้โ
พี่ไป
เฮ้ย
ห
ไหนมาพี่
ดูตื่นเต้นมากมีอะไรปะเนี่ย
มีเรื่องที่แบบว่าน่าประทับใจเป็นข่าวดีจะมาบอก
ทำไมอ่ะมีอะไร
ว่า
นี่
เฮ้ยอะไร
อะไรอ่ะ
ไปเจอหนังสือท่องเที่ยวมาเป็นแบบว่าเป็นโบรชัวร์ท่องเที่ยว
เออ
เออเขาบอกว่าที่เนี่ยเขานิยมในการที่แบบว่านั่งรถไฟชมเมือง
โอ
อ๋อ
้
คือคือที่รู้นี่คือมันเป็นภาษาไทยใช่ไหม
นี่ ถูกต้องนี่ไงภาษาไทย
เฮ้ย เออ
เออนี่และที่สำคัญนะ
เออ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 
ครับครับ
ถ้าเปิดดูข้างใน
อ่า
ก็จะมีเป็นแบบว่าเป็นแผนผังนะครับว่าสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยมีที่ไหนบ้าง
อืม อ่า
เฮ้ยอันนี้อันนี้น่ารัก
ตาถึงมากฮาโกเนะ
อ่า
โทซัง Train มันเป็นรถไฟแบบว่าเก่าแบบคลาสสิกวินเทจดีมากเลยอ่ะ
ใช่ไหมจะได้แบบถ่ายรูปสวยๆเนาะ
ใช่
เหมาะมากเลยสำหรับพวกเราที่แบบว่าเป็นนักท่องเที่ยวไทยนะ
เออเออ
พี่งั้นเราอย่ารอเลยซื้อตั๋ว
ไม่ต้องซื้อ
เอาเราจะไปยังไง
ก็เพราะว่าเรามีตั๋วฟรีพาสแล้ว
ซื้อครั้งเดียวฟรีทั้งวัน
เออจบเลย
ตอนแรกก็นั่งมาก็ใช้บัตรเดียว
ถูกต้อง
จะนั่งชมรอบเมืองก็ใช้บัตรเดียว
อันนี้ไง
จะบ้าไปแล้ว
พร้อมนะ
พร้อมพี่มีแล้ว
พร้อมนะ ไปสิครับผม
ไปไป
ไป
จะรออะไรล่ะครับ
โอ้ย
เอาละครับตอนนี้ ทุ่งดอกไฮเดรนเยียนะครับผมกำลังที่จะบานสะพรั่ง
อ่า ใช่แล้ว
โอ้โห ตอนนี้นะครับน้องกุ๊กไก่ครับและเพื่อนๆครับเราทั้งสามคนอยู่กันที่พิพิธภัณฑ์กลางแจ้งฮาโกเนะ
ฮาโกเน่
โอ้เน่ เน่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 
นี่ ซึ่งแปลกตามากๆเพราะว่าทุกทีเนี่ยที่ผมเคยไปเนี่ยมันก็จะเป็นแบบพิพิธภัณฑ์ที่อยู่ในในแบบว่าในฮอลล์เออแต่อันนี้คือแบบว่าหุ้ยดูปัง
ในโดม ในฮอลล์
เฮ้ย
เอาเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว เป็นไง
ไม่มีใครหยุดเหรอ
โอ้โห
คือเป็นพิพิธภัณฑ์จัดแสดงงานเนี่ยกลางแจ้งอ่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานประติมากรรมนะครับ
อืม อ่า
อ่า
งานปั้นงานแกะสลัก
โอ้โห
อ่า
นี่
นะคือแบบแค่เดินเข้ามาเสร็จปุ๊บเราก็จะเห็นเป็นประติมากรรมต่างๆนะฮะเยอะแยะมากมาย
อี
อีกอย่างหนึ่งคืองานศิลปะแบบติดตั้งหรือ
ข้าว เออ
installation
อื
โหความรู้แน่น
ม
ครับผมอย่าเสียเวลาครับ
จริง
ครับ
ครับ
เราไปเดินดูบรรยากาศรอบๆว่ามีงานศิลปะมันวิจิตรงดงามยังไงอาจารย์อยากจะเห็นซะเหลือเกิน
เออ เออ
โอเคไหม
ดีเลยฮะ
โอเค
ไป
ไปเลย
ไป
ไปเลย
ไป
มันกว้างมากเลยแล้วมันเย็นมากด้วยนะครับ
เออมันอยู่แบบท่ามกลางหุบเขา
ชอบอ่ะเป็นธรรมชาติ
ใช่
เออ
มากเลยอ่ะ
ออกไม่ได้อ่ะ